เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันแปลกๆเว้ยเฮ้ย มันลอยได้ไงอ่ะ โปร เฮ้ย เซิร์ฟเปิดได้วันเดียวมีโปรแล้ว อะไรครับเนี่ยโอ้โห สุดจริงๆครับท่าน มันทำโปรกันไวจริงๆเนาะพวกนี้ เรามาดูกันนะครับผมนะ แล้วก็อัดคลิปทำไมเนี่ย โอเค อัดไว้ แบบ ตั้งชื่อคลิปว่า เซิร์ฟเปิดมาวันเดียวก็มีโปรเลยอะไรประมาณนี้ ไอ้เหี้ย โอ้ย กำลังดูโปรเลย เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ โอ้โห ใครวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่ เฮ้ย เอาละครับ อุ้ยทำไมไม่บินอ่ะ แบบ ทำเนียนเหรอประมาณว่าทำเนียนอะไรเงี้ยหรอ ตะกี้แม่งยังบินตีอยู่เลยเอาตายไปแล้วโป ไปไหนแล้ววะ โอเค ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ครับ ถ่ายโปรให้ดูเฉยๆ